ถือกล้องส่องรถ อี พี ที่สอง พบกับ Toyota Vigo Champ Smart Cab ปี สองพันสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้กระบะซิ่งที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับ เรามาดูสภาพกันว่ารถคันนี้เคยมีการชนหนักชนเบาพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหรือไม่นะฮะ มาไล่เรียงดูกับกระบะซิ่งตำนานวีโก้คันนี้กันครับ รถดูนะฮะ คันนี้มีการเก็บสีนะครับตะเข็บรถสวย แต่ไม่มีการชนแน่นอนคันนี้มีการเก็บสีนะครับ ไฟหน้าเหลืองๆแบบนี้เดี๋ยวผมขัดให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวขัดให้ใหม่ให้ใสๆเลย แต่อยากให้ดูว่ามันเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะครับ กระจังหน้าสไตล์วีโก้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นวีโก้แชมป์โฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวบนมีอินเตอร์บนเรียบร้อยนะครับ สีมีการเก็บบ้างตามธรรมดานะครับ ตอนนี้ เป็นเป็นตัว E นะ คันนี้ได้ล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน เข้ามาให้เป็นขอบ สิบแปด นะครับ แต่ยางเป็นยางใหม่แกะกล่องป้ายแดงปี ยี่สิบสอง นะครับ ในด้านของกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมสามารถพับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยสำหรับตัว E นะฮะ ตัว E หรือตัว G วะ อ่า ถูกต้องตัว E <laughs> มาดูประวัติรถกันหน่อย อันนี้สำคัญเลยนะครับ ที่ถือกล้องส่องรถอยากจะให้ดูจริงๆนะครับ ว่ารถที่ร้านเราไม่มีการเอารถย้อมแมวเข้ามาขายนะฮะ ดูนะฮะ รอยเม็ดอาร์ค รอยสปอต รอย robot นะครับ จากโรงงานอยู่เดิมๆ นะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ดูนะน็อตประตูไม่มีรอยถอดรอยแกะทั้งทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ซีลเป็นซีลเดิมทั้งหมดนะครับ ลองเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ตรงข้ามไปรษณีย์มินบุรีนะ คันนี้รถประวัติดีแน่นอนนะครับ แต่งซิ่งมาให้นิดหน่อยนะครับ โหลดมาประมาณสองนิ้ว ดูฮะยางใหม่ๆเลยนะครับ ใช้งานอีกยาวๆแน่นอนสำหรับตัวนี้นะฮะ มาดูด้านหลังของวีโก้ตัวนี้ว่ามีการชนหรือเปล่า นะครับ ก่อนอื่นดูก่อนนะครับ โลโก้เพลทอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ นี่มีค้ำท้ายหลบป้ายมาให้นะครับ ค้ำท้ายหลบป้ายนะครับ ส่วนของทะเบียนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ มาดูเสาด้านหลังของวีโก้คันนี้ว่าเป็นเสาเดิมหรือว่ามีการชนหรือเปล่า ดูยังไงนี่เลย นะครับ ตัวเหล็กประกบรอยเม็ดอาร์ครอยแปะนะครับ รอยเสาเดิมนะครับน็อตไฟยังเป็นน็อตเดิมอยู่เลยนะ ไฟก็เป็นไฟเดิมนะ ดูนะ ด้านทั้งสองฝั่งเลย สวยงาม liner ก็เป็น liner เดิม แสดงว่ารถคันนี้ไม่ค่อยจะใช้งานเท่าไหร่นะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูในรถกัน อ่ะสำหรับประวัติภายในนะครับ ก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะ ดูเลขไมล์เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันกิโล เกียร์ไม่มีสั่นดูนะฮะ พวงมาลัย power นะครับ นิ่มมากนะครับ นิ้วเดียวเลยเนี่ย นิ้วเดียวได้เลยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโล มีวัด boost หกสิบ ปอนด์มาให้สำหรับขาซิ่งใช้งานได้จริงนะ ออโต้มิเตอร์หน้าดำเข็มแดงนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกข้างสามารถพับด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ แอร์แบ็กไม่มี คันนี้แอร์แบ็กไม่มี ด้านหน้าเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ระบายความร้อนได้ดี ไม่มีรอยฉีกขาดทั้งสิ้น รถใช้งานมาน้อยมากนะครับ รถปี สิบสี่ นะครับกับรถปี สิบสาม แต่ว่าผ่านมาแค่แสนแปดถือว่าวิ่งมันน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเครื่องก่อนสำคัญจริงตัวเครื่องต้องให้ดูสำหรับถือกล้องส่องรถครับ เบาๆมือเดียวเลย มาดูประวัติรถกันหน่อยว่ารถคันนี้เคยเปลี่ยนฝากระโปรงทำสีฝากระโปรงเคยชนหรือเปล่า มาดูเลยครับ อ่าน็อตตัวนี้นะฮะไม่มีรอยถอดนะดูไม่มีรอยถอด มาดูเลยครับ อ่าน็อตตัวนี้นะด้านหน้าครับคานก็เป็นคานเดิมรอยปั๊มเดิมนะดูรอยเม็ดอาร์คจี้ไปหน่อยฮะนี่รอยเม็ดอาร์คก็เดิมๆนะครับ น็อตฝาโปรงด้านด้านขวาก็ไม่มีรอยถอดนะครับดูนะฮะ เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับส่วนเครื่องตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะสำหรับเครื่อง วี เอ็น Turbo คันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ดี โฟร์ ดี Common Rail ยุคประหยัดจริงๆสำหรับรถคันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในยุคที่ประหยัดจริงๆนะครับมองหาวีโก้ไม่ควรพลาดแน่นอนคันนี้มีถึง สิบห้า กิโลลิตรต้องมีแน่นอนนะครับถ้าไม่ขับแบบกระโชกโคกห้างนะสำหรับวีโก้คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครสนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ห้า สาม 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 นะครับฝากกดติดตามในช่องของถือกล้องส่องรถให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวครับ Toyota Vigo Champ Smart Cab นะครับ สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม แต่งซิ่งๆสวยๆแบบนี้วัยรุ่นห้ามพลาดครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ